ขออนุญาตครับ
หนูดึงออกมาดึง
ดวงเขาเนี่ยจริงๆตั้งแต่ย้ายติจู้ออกไปเนี่ยไม่รู้กี่ปีพอย้ายไปปุ๊บเนี่ยมันเหมือนมัน พลังวิญญาณเขาหลุดเลย พลังชีวิตเขาหลุดอ่ะ พอมันหลุดออกไปเสร็จตั้งแต่ย้ายไปปุ๊บเขาทรุดเลย
อ๋ออันนี้ย้ายหลังจากป๊าป๊าเสียค่ะ
ก็คือพลังอ่ะมันหมายพลังชีวิตเขา
พลังพลังชีวิต
พลังชีวิต นะมันหลุดออกไปเลย พอไปย้ายตรงนู้นก็คือมันก็ไม่มีพลังเลยเขาอยู่ตรงเนี้ยโอเคเลย อยู่ตรงเนี้ยโอเค นะแต่ว่าองศามันผิด เพราะว่าตำแหน่งองศาที่วัดออกมามันต้องไปอิงที่240องศาเพราะหน้ามันเฉือนมาอย่างเงี้ยแล้วพอวัดได้เนี่ยข้างหลังมันเป็นราศีวอก
อืม อืม
แล้วข้างหลังราศีวอกข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมาอยู่ที่ตำแหน่งองศาดีมาก องศาเงี้ย นะให้เหลี่ยมตรงเนี้ยพอดีกันมัน balance กันพอดีเลยมุมเนี้ย นะครับองศามันจะได้พอดีเลยพอเสร็จติจู้เวลาวางก็คือเราจะทำแนว slope เข้าอย่างเงี้ยแต่เราจะปิดท้ายเป็น
อ๋อต้องปิดปาก
ปิดมุม
อ๋อต้อง
ปิดด้านหลังอ่ะปิดด้านหลังมันจะเป็นมุมอย่างเงี้ย
ก็อย่าตัดหลัง
ตัดหลังเงี้ย นะครับด้านนี้จะออก มันจะสวยอ่ะ นะครับจะปิดด้านหลังเอาไว้
อืม
อาจารย์เอาราศีไอเฮียเขาถึงให้สัมผัสว่าเขาเรียกปกทอง
ครับเนี่ยนะครับทำให้เลยเพราะว่ามัน240มันได้มุมนี้เพราะว่าหนึ่งเวลาเราจะวางตี่จู้อย่ามองแค่ประตู
ค่ะ
มองถนนใหญ่เป็นหลักเพราะถนนจุดศูนย์กลางไอ้ตรง center ตรงนี้พอเวลาหันไปมันจะไปอยู่ที่สามแยกข้างหน้าพอดีเลย
ค่ะ
เห็นไหมฮะเราจะรับพลังจากตรงนู้นเพราะพลังเวลามันเคลื่อนมาเนี่ยบ้านหลังนี้มันถึงเคลื่อนไปอีกหลังวางแล้ววางไว้เลยเสร็จแล้วกระถางธูปนะ
อืม
กระถางธูปเราใช้ใหม่เลย
ถามใหม่ ย้ายจากหน้าบ้านเข้า ตำแหน่ง
ข้ามเตาไฟเข้ามา
อ่ะ
แต่ก่อนที่จะวางเนี่ยเตรียมดิน5ชนิด ดินจากเศรษฐีหนึ่ง บ้านเศรษฐี
ไปขอที่ไหนอาจารย์เสร็จ
เอาจดไว้ก่อน
เตรียมดินห้าชนิด
บ้านที่เฮงๆอ่ะบ้านรวยอ่ะที่มันเฮงอ่ะ พวกนี้เนี่ยเวลาเราทำเนี่ยเราต้องรู้ว่าเทพเจ้าก็คือพลังงานชุดหนึ่งบ้านใครรวยเนี่ยไม่รวยง่ายๆเวลาเขารวยปุ๊บพลังธาตุดินจะส่งเสริมเวลาให้เขาหยิบดินนะปุ๊บเราเอาส้มไปให้เขา9ลูก ให้เขาหยิบแล้วให้เขาอวยพรเรา
แต่ที่จริงก็รู้จักอาแปะที่ว่าร่ำรวยนะคะแต่
นั่นแหละนั่นแหละ
ตรงนี้เกรงใจตั้งแต่ไอเฮียเสียไปยังไม่เคยไปหาแกเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจดไว้ก่อน
คิดไว้ก่อนคิดไว้ก่อน
ให้เขาหยิบดินปั๊บให้เราใส่ถุงอวยพร เจ้นะขอให้ครอบครัวเฮงๆรวยๆนะเราแบ่งพลังงานให้ผมแบ่งเทพมาละ เข้าใจนะบ้านหลังนี้ไม่ใช่ง่าย สองดินข้าราชการระดับผู้ใหญ่ จะเป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่าราชการรู้จักใครเป็นอบตแล้วแต่ นะครับเพราะคนที่จะขึ้นมาเป็นใหญ่ได้ไม่ธรรมดา
ค่ะ
นะเขาหยิบดิน นะ ดินในบ้านเขานั่นแหละที่เขาอยู่
ค่ะ
นะฮะ หรือว่าเขาไปทำงานสถานที่ราชการ แต่เราไม่รู้ประวัติก็ให้เขาหยิบดินตรงที่มันแบบมันปลูกต้นไม้เจริญเจริญหน่อยให้หยิบดินแล้วอวยพรเรา
ค่ะ
สามดินจากนักการเมือง จะรู้จักสสก็ได้ตัวเล็กๆคนที่เป็นสสก็ไม่ธรรมดาพรรคไหนก็ได้อย่าไปซีเรียส สี่ดินในตลาดที่เจริญที่สุดแถวๆเนี้ยให้เจ้าของหยิบดินในตลาดไม่ใช่หยิบเองนะ
อ๋อทุกอย่างต้องให้เจ้าของให้
ของตลาดอยู่ ก็ทุกคนเขาขายของก็คือเจ้าของใช่ไหม
เรามีญาติผู้ใหญ่ไหมมีอากงอาม่ายังอยู่ไหม
มีค่ะ
ให้อากงอาม่าก็ได้ไปหาอากงอาม่าหยิบดินในบ้านให้แกอวยพร ถ้ารุ่นนี้ถ้าอยู่อายุยืนแล้ว
ก็คือ ค่ะ ก็คือกระถางต้นไม้แกอยู่หน้าบ้านก็หยิบได้ใช่ไหมเออ
หยิบได้ฮะหยิบได้ให้แกอวยพรเอาส้มมาให้แก
ค่ะ
อธิษฐานจิตให้เราให้สุขภาพแข็งแรงก็จะตามปากเลยเอาดินทั้ง5ชนิดมารวมกัน ใส่ถุงสีแดง
อาจารย์นี่พูดตรงๆนะคะ
ครับ
อากงเนี่ย บางทีแกพูดอะไรไม่ค่อยเป็นไง
ให้อาม่าคุยแล้วกันนะ
อาม่าก็ได้ เอาดินมารวมกันนะพอวันให้ผมให้เลิกเอาดินใส่ถุงสีแดงข้ามเตาไฟมาก่อนจะวางตีจู้เนี่ยก็คือเราต้องใช้ดิน5ชนิดมาวางใต้ฐานก่อน
อ๋อ
อย่าใช้เหรียญ10พระบรมฉายาลักษณ์อะไรเด็ดขาดเลยนะเจ๊งทั้งบ้านเลย
ค่ะ
วางใต้ฐานนี่คือพิธีกรรมเก่าๆที่คนไม่ค่อยรู้
อ๋อ
คนไทยถึงไม่ค่อยเฮงอยู่จะวางก็วางกันที่ซั่วไม่ได้
ค่ะ
ทิศต้องสำคัญ
ค่ะ
นะฮะนี่พอได้ทิศนี้เรามาดูนะทีวีภาพตามกันนะทีวีมายึดกับผนัง
เห็นไหม โอเค
เพราะว่าตรงนี้จะมีดาวเก้า
เขียนว่า
ดาวเก้าคือดาวไฟต้องให้ดาวมันเคลื่อนไหว
อืม
นะดาวไฟเคลื่อนไหวตรงนี้เคลื่อนไหวคนในบ้านจะเห็นมันจะดึงพลังเข้าเพราะว่า พวกนี้ต้องอาศัยหลักวิทยาศาสตร์เชิงพลังงานเพราะตรงนี้เนี่ย พอมีทีวีมันเคลื่อนอิเล็กตรอนโปรตอนตรงนี้มันจะเกิดการเคลื่อนตัวของ
เครื่องต่อ ได้
อืม
พลังงานคือระบบซาขีหรือชี่พวกนี้เราจะเอาพวกอิเล็กตรอนโปรตอนมาช่วย
พลังงาน ค่ะ
ตรงนี้ให้สว่างให้ดูดีกลางคืนเสร็จปิดไฟมืดตรงนี้ไม่มีปัญหาแต่ไฟติจู้ทั้ง3ชั้นต้องสว่าง
อื
ไอตีจูเปิดตลอดเวลา
ม
หรือลูกๆปรึกษากันไม่เอาติจู้ดีกว่า ใช้พระบรมฉายาลักษณ์ก็ได้
เออหรือเอาอะไรหนู
ไม่จำเป็นเพราะธาตุดินมันถ้าเราเตรียมดินไม่ได้เนี่ยเราคิดตามแนวเรา
อืม
เพราะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยบางทีอยากจะดูบ้านเป็นแนว art เนี่ย เราอาจจะหาภาพ เสด็จพ่อรอห้าดูเท่ๆเลยหล่อๆหน่อยแล้วเข้าตู้ built-in ตรงนี้ไม่ต้องบิวนะทำให้มันสวยๆอ่ะ
อาจารย์
อ่า
พ่อร้องไห้แล้วมันขึ้นบันไดอย่างนี้
มันไม่ได้อยู่ตรงตำแหน่งบันไดฮะ
อ๋อ
ตรงนี้ผมขึ้นไปดูแล้วมันตรงกับตู้หนังสือ
เขาบอกว่าอยู่ตู้หนังสือห้องหนู
อ๋อตู้หนังสือเอออ๋อ
มันเลยไม่มีปัญหา ตรงนี้ขึ้นไป
อ๋อ
ตรงนี้ทำไมตู้ไม่เอา
มันจะสวยมากมันจะออกแนวแบบ art อ่ะ ทีนี้ดูนะ
หัวเข้ารอได้
ตรงนี้วางอย่างเงี้ยผิดหลักเลย
อันนี้เพิ่งย้ายค่ะจากที่จริงเมื่อก่อนเนี่ยจะตั้งอย่างนี้ ตั้งตรงนี้ค่ะแล้วก็บังเอิญเนี่ยดูในรายการนี่แหละ
ครับ อืม
ก็บอกว่าข้างบนให้เป็นโต๊ะเป็นห้องน้ำเนี่ยมีเท่าไหร่ก็หมดก็เลย ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ ข้างหน้าอย่างนี้
อืม
อาจารย์ที่ท่านมาดูนะคะก็บอกว่าตรงนี้โอเค
โอ้ อะไร
แต่บังเอิญที่มันอะแคบก็เลยงวดนี้ก็เลยบอกให้ลูกทำงาน
ไม่แล้วตอนแรกสีตู้อยู่ตรงนี้ด้วยไงก็เลย
เอาเข้าไปเลย อืม
บัง
บัง
เพราะป๊าเขาก็ไม่อยู่แล้วไม่ได้ทำงาน
เดี๋ยวบังท่านก็เลย
โอเคเอางี้นะครับผมอยากให้มุมตรงเนี้ยมุมตรงนี้นะ โซฟาตรงนี้หนึ่งตัวโซฟาตรงวางตรงนี้ตัวหนึ่ง
ที่จริงเป็นชุดอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
เอากลับเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเลย
แล้วมีทีวีตรงเนี้ย
ค่ะอ๋อโอ้เจ๋งเป้งเลย
อ๋อ ใช่ไหว้
คือนั่งแล้วให้บ้านมันดู modern หน่อยให้มันดูดีและดูสวย
ค่ะ
นะฮะทีนี้เวลาซ้ายมือเนี่ยเขาเรียกเป็นมังกรแล้วตรงนี้เราไม่ต้องไปรื้อเลย
ค่ะ
ประตูก็ไม่ต้องรื้อไม่ต้องไปทุบ
ค่ะ
บ้านมันจะมาออกแนวศิลป์หน่อยอันไหนที่ไม่ได้ใช้พวกนี้เราก็จะเก็บ
ค่ะ
นะฮะ
เอ๊ะ
โอเคเดี๋ยวค่อยๆขยับไปนะ
ค่ะ
โอเค โต๊ะบิลบ้าอยู่ตรงไหน
ก็ตอนที่จริงกินอยู่ข้างหลังค่ะอาจารย์ก็มันเนี่ย
มากลางตรงนี้เลย เป็นเคลื่อนที่อ่ะ
นี่เทพเจ้าคุณอูองค์นี้ก็ได้วางในตู้ก็ได้ไม่ต้องขยับข้างบนเอาตรงนี้เอาตรงนี้ไป พกลูกซิ่ว
ฮกลกซิ่วที่สามองค์เอาขึ้นไปข้างบนนะอาจารย์ที่อยู่ตู้นี้
ตรงนี้ไม่ใช่ค่ะ ข้างบน ตรงนี้ของบ้านมีหลาย
นี่ชุดเลย
ที่นี่ชอบกลางแสงกันหมดเลยนะ
ค่ะ มีพลังไหมอาจารย์
กลางแสงเขาปั้นมาด้วย โอเคอ่ะเพราะว่าถ้าเป็นคนสมัยนี้ก็ มันหาไม่ได้แล้วไม่ค่อยมีแล้ว
กลางสายคือ
ค่ะอัน
เพราะ
อะไรอ่ะ
นี้นานมาก
ปัจจุบัน
วัตถุดิบปะ
อันนี้10 กว่าปีแล้วค่ะที่เอานำมา
กลางสายคืออะไร วัตถุดิบปะ
อ่ะพูดไม่ถูกเลยต้องถามอาจารย์
น่าจะหมายถึงวัตถุดิบ
เอากวนอูมาอยู่ตรงกลาง นะครับ จะดูสวยบ้านจะดูเท่หน่อยทีนี้ชั้นบน
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะกวนอูองค์นี้ มี อะไรหักอะไรหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อที่ อะไรนะ
ไม้ไม้เหรอ
ไม้หักเหรอ ทวนอ่ะ
ทวนเหรอ
หักป่ะมีป่ะ
หักเหรอไม่ใช่
ครบไหมครบไหม
มี
ไม่ใช่
ไม่เนี่ยตรงผมท่านนิดนึงเนี่ย
ทวนไหม
อ๋อตรงนี้ค่ะปลายบังเอิญไปสะกิดถูกอะค่ะปลายผมตรงนี้ค่ะอาจารย์
อืม
ที่นิ้วตรงนี้ค่ะ บังเอิญไปชนถูกใครไม่รู้ไปชนถูก
โอเคไม่มีปัญหาไม่ใช่หักใหญ่ไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเราใช้เป็นดินวิทยาศาสตร์ที่มัน
ปั้น
ปั้นแล้วก็ต่อออกมาให้มัน
ต่อ เลี้ยง
แข็งอ่ะมันมีดินวิทยาศาสตร์อ่ะเห็นไหม
ค่ะ
มันจะแข็งเลย เอาตรงนี้ไว้เลย
อันนี้แล้วมัน
หันหน้าตรงนี้นะเข้ามุมนี้เลย
ค่ะ
นะครับโซฟาวางเป้งเข้าไป แล้วก็ ใบรับปริญญาทั้งหมดเลย นะฮะทีวี นะทีวีตรงนี้นะและไอ้ที่รับปริญญาเรามาติดให้ดูเท่ๆสวยๆหน่อย มันหมายถึงชื่อเสียงเกียรติยศถ้าเรามาวางตรงนี้ก็เสร็จเลยมันเหมือนกับ
เอาไว้ฝั่งนี้
มันมีพลังกดทับอยู่
อ๋อ
มีพลังกดทับอยู่หมายถึงเราเรียนมาตรงไหนก็แล้วแต่มันคนจะมองข้ามเรา
ค่ะ
อ๋อ
มองข้ามแล้วบางทีมันเหมือนเรียนมันไม่ตรงสาขางานที่เราจบมาเลย
เรียบร้อย
ไม่ตรงเลยอ่ะเหมือนเราจบแล้วมาทำงานมันมักจะไม่ได้สมหวัง
ค่ะ
นะครับเอามาเรียนตรงนี้ให้อยู่หน้าตีจู้จะดูสวยมาก
ได้ งั้นแต่คือปกติเวลามีทีวีใช่ไหมคะแล้วพวกอุปกรณ์ต่างๆอะค่ะทำตู้ขึ้นมาอีกนิดนึงเหรอคะเพื่อใส่
ครับ ทำให้มันดูแนวใหม่ๆหน่อยก็ดีเพราะตรงนี้มันเป็นขายึดเองเอาขายึดทีวีแล้วก็แนบเข้าไปตรงกำแพงเลย
อ๋อฮะ
เผื่อบางทีเนี่ยข้างในโอเค
ตรงไหมคะ
ถูกไหมคะ
อยู่ตรงนี้
อยู่ช่วงนี้
อยู่ตรงไหน
นี่
ค่ะ
มันเป็นท่ออันนี้
ตรงนี้ก็เป็นท่อน้ำทิ้งมาตรงนี้หมดเลยอาจารย์ แล้วก็ท่อยาวเนี่ยท่อซักโครกยาวมันจะลงมาตรงนี้ ท่อน้ำจากชั้น3
มากระดาษเป็นสีมา ผู้ชาย มันจะไม่ค่อยมีเสน่ห์
อืม
พอติดตรงนี้ให้มันกว้างหมายถึงทีเนี้ยก็จะมีผู้สนับสนุนที่เป็นผู้ชายเข้ามาหนับหนุนหน่อย
อืม
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
อืม
ประตูแบบนี้ถือว่าผิดหลัก
ค่ะ
ประตูที่ดีมันก็ควรจะโล่งอย่างนี้ใช่ไหมก็ดูเคยดูใน หลักวิชาการฮวงจุ้ยใช่ไหมฮะแต่ทีนี้เราไปทุบไม่ได้มันไปข้างบ้านเดี๋ยวเขาด่าเอาเราใช้กระจกเอา
ค่ะ
จะกลมจะเหลี่ยมอะไรก็ได้หมด
ได้หมดถ้าสดชื่นได้หมดเลย
ส่งลูกไข่ก็ได้
ให้มันดู art art แนวแนวหน่อยผมอยากได้ภาพไปต่างประเทศดูภาพพวกหอไอเฟลพวกอะไรเนี่ยติดทะแยงขึ้นไป
โอ้โห ตอนนั้นมีเอาออกหมดเลยค่ะมีคนทักออกหมดเลย
ทะแยงขึ้น หมายถึงทะแยงขึ้นยังไงหรออย่างนี้
ไปทิ้งหมดเลย
ยาวไปฝั่งนู้น
ตรงนี้ข้ามเลยนะตรงนี้ข้ามเลย
ได้ ได้เอาข้ามเลย
ข้ามเลย บริเวณนี้ ตรงนี้ภาพหนึ่งสวยๆแยงลง
อ๋อ อ๋ออย่างนี้
แล้วก็ตรงนี้อีกภาพหนึ่ง
ไม่อย่าเพิ่ง
แล้วนกต้องเอาออกไหมคะอาจารย์
ไม่จำเป็นครับ
ไม่จำเป็นนะ
เราภาพนี้ไปแทรก
แต่อัน นี้ก็
อันนี้วางได้ไม่มีปัญหา
อ๋อ รูปได้เหมือนเดิมแต่ไปเพิ่มรูปพวกนี้เป็น
ครับเราไปซื้อมาภาพละ20 บาทหรืออะไรแล้วแต่เราชอบ
เป็นต่างประเทศ
อ่า
คืออีกอย่างเวลาเราขึ้นลงบันได เรานึกถึงการเดินทางใช่ไหมเวลาเราเดินบันไดหรือจะออกได้ก็คือออกข้างนอก
ได้ค่ะเชิญค่ะ
อืม
ซ้ายมือเราถ้ามีวิวพวกนี้มันจะมองโอ้โห สักวันหนึ่งเดี๋ยวโควิดหายเราต้องไปอยู่ ปารีสให้ได้
อ่า
อ่า
แต่เกินแบบ
ห้องนี้เป็นธาตุไฟ
อันนี้สามคนนอน
สามคนเลยเนาะ
อ่ะเธอ
ขอดูให้ครบทุกห้องก่อน มันมีทั้งหมดกี่ห้อง
ห้องนอนสอง
สี่ห้องแต่นอนแค่สองห้องค่ะอาจารย์
ชั้น3 ไม่มีใครนอนเลยเหรอ
อันที่
ไม่มีค่ะสอง
ชั้นสามเป็นเสื้อผ้าแล้วห้องพระเมื่อก่อนนอนห้องพระแล้วก็เลยว่าพระเยอะเลยย้ายลงมา
อ๋อ อ๋อนี่ใครนอนห้องนี้เนี่ย
มาม้านอน
คุณแม่นอนค่ะ
โอ้โหไฟตรงนี้ไม่ใช้นะ
ไม่เมื่อก่อนนี่ไม่ได้ใช้ห้องนี้เป็นห้องนอนค่ะที่จริงให้เด็กเรียนหนังสือ
อะไรนะ
ก็พอเปลี่ยนจากข้างบนก็ลงมาข้างล่าง
อุ้ยโทษโทษโทษ
อ๋อมันเป็นแบบแปะ
หมดเลย
ไฟตรงนี้ไม่ให้ใช้ไฟตรงนู้น ไม่ให้ใช้นีออน
เดี๋ยวนั่ง
เออพัดลม
เตาไฟอยู่ไหนเนี่ย
เราไฟอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
ข้างนอกใช่ไหมฮะ
ค่ะข้างนอกค่ะ
อ๋อเออ
คุณไหม เก็บไว้เลยนะฐานดวงเนี่ยส่วนใหญ่พวกเวลาไปดูดวงเขาไม่ค่อยให้กัน
อ๋อนี่เป็นค่ะ
กินพิฆาต ในบ้าน
อ๋อค่ะบังเอิญมันตู้ตรงเตียงพอดีเลยถึงว่าเงินไม่ค่อยเข้าเลย <laughs> อ่ะ
อ๋อเซฟเซฟ เซฟหันหน้า
หันเข้ามา
อย่างนี้
เข้าบ้าน
ในบ้าน
เซฟหันหน้าเข้าบ้าน
มันหลุดตั้งแต่ตีจู้แล้วพอหลุดตั้งแต่ตีจู้ทุกอย่างมันหลุดหมดเลย
ค่ะ ถึงว่าไอเฮียเก็บเงินเก็บทองหลุดหมด
อันนี้หัวนอนหันใหม่นะฮะหัวนอนหันใหม่
ค่ะ ก็คือชิด
ชิดเข้ามาเลยชิดเข้ามาเลยใช่ตอนกลางคืนเราก็รูดม่านได้
ชิดกำแพงเลยเหรอคะ
นะช่วงวันเราก็เปิดออกได้พยายามเปิดให้ลมมันเข้าเพราะโซนด้านนี้มันมีช่องลมอยู่ มันมีดาวหมายเลข4นะครับแล้วอยู่โซนตรงนี้เขาเรียกว่า50องศาที่ราศีขาน มันจะไปตรงกับดวงพอดีเพราะดวงเนี่ยถ้าเรามีราศีขานเข้ามาคุ้มครองดวงชะตาเนี่ยเหมือนกับเรามีเทพเจ้ากวนอู เข้ามาคุ้มครอง นะครับเหมือน
ประมาณ
มันไม่เหนื่อยไม่ได้ตังค์
อื
พอดีที่ไม่ค่อยเปิดเพราะว่าข้างนอกวางของด้วยแล้วก็บุหรี่อย่าง
ค่ะเขาสูบบุหรี่บ้านข้างบ้านสองหลังเนี่ยเขาสูบบุหรี่หน้าดูเลยข้างบนข้างล่าง
อืม เหรอ แต่ต้องพยายามพวกของที่ไม่ใช้เนี่ยเราต้องเคลียร์ออกต้นไม้ปลูกได้ฮะโอเค
ก็กะว่าจะเคลียร์ตรงนี้แล้วเอาต้นไม้มาปลูกตรงข้างล่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
อ่าได้ได้ครับได้
นี่ยัง
ช่องลมนี้เป็นช่องที่ดีมากเลยนะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เหมือนภูเขา เดี๋ยวลองหันดูจะรู้ตำแหน่งดีแต่ข้างล่างคือนอนกันผิดหมดเลย
เดี๋ยวคะ
ใช้ได้เลยไม่ต้องขยับอะไรเลย
เมื่อก่อนนี่เป็นห้องนอนนะอาจารย์ครั้งแรกสุดนอนตรงนี้ พอพระเยอะที่จริงพระอยู่ชั้นสอง
อืม
ก็เลยเอา
ย้ายสลับ
สลับเลยค่ะบังเอิญฝันด้วยว่าพระไม่ควรอยู่ข้างล่าง ก็เลยเอาขึ้นมาข้างบน
ตำแหน่งตรงนี้ดี
เนี่ยค่ะก็คือสวดมนต์อยู่ทุกวันนี้อาจารย์
โอ้ไม่เรื่องงานเข้าแน่
นะ
งานเยอะเลยเนี่ยแล้วที่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยไม่ต้องไปทำอะไรกันแล้วเนี่ย
หนูเพิ่งเปลี่ยนฝ้าย
โทษนะคะ
เนี่ยเปลี่ยนฝ้ากันเองนะอาจารย์สามพี่น้อง
โอ้ไม่ธรรมดา
ก็เนี่ย
แมนสุด
ใช่และสีก็มาช่วยกันบางส่วนจะเดี๋ยวว่าจะมาทา ตอนคุณพ่ออยู่ยังที่ป่วยครั้งสุดท้ายยังจะมาช่วยทาสี
ๆอืม
แกอยากเปลี่ยนฝ้าอยากเปลี่ยนพื้นอะไรให้ใหม่
แกอยากจะเปลี่ยนอยากเปลี่ยนผ้าอยากจะเปลี่ยนพื้นให้ใหม่
ห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ข้างในก็
อันนี้แกก็ให้ลูกน้องอะค่ะมาทำให้หมดเลย เนี่ยโต๊ะพวกนี้ก็ให้ลูกน้องจัดการให้หมดเลย
จริงๆนะต่อไปถ้าขยับขึ้นนะลูกสาวคนโตจะไปนอนห้องนี้ดี
แก
นอนห้องนี้ดีเพราะว่ามันจะเป็นลุคเขาเลยอ่ะเพราะลุคเขาจริงๆด้วยนิสัยใจคอเรื่องอะไรต่างๆด้านข้างบนมันทำงานได้
อ๋อ
work มาก
อืม
เข้าใจไหมฮะแล้วหัวนอนอ่ะ หันไปตามทิศที่ผมบอก มันจะดีกว่าตอนนี้เอาตรงนี้ก่อนให้มันขยับแล้วของจริงเนี่ยพอเสร็จเฮ้ยอาจารย์ อยากให้สุด ถ้าอยากให้สุดคือพระเนี่ยต้องอยู่ข้างหลัง
เมื่อก่อนเราไว้ข้างหลัง
อ๋อเหรอ
แล้วก็
อะไรกันตรงไหน
มันเล็ก
จำไม่ได้
ห้องเล็กอ๋ออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างชั้นสอง
ผมย้อนอดีตเลย ช่วงนั้นที่อยู่ข้างหลังดีไหม
อ๋อไม่ใช่ เมื่อก่อนอยู่ข้างหลังแต่เป็นห้องนอนอยู่ชั้น
ชั้นสอง
สอง แล้วก็พอตอนหลังมาโอ้มันเยอะพระเยอะ ก็เลยมาไว้ข้างล่างห้องเมื่อกี้ที่เด็กๆนอน
พระเดิมเคยอยู่ห้องนู้นชั้นนี้ไหมหรือชั้นหลัง
ชั้น ข้างล่างค่ะข้างล่าง
ข้างล่างชั้นสอง
ชั้นสอง
อ๋อไม่เคยอยู่ข้างบน
ข้างนอกไอ้ห้องที่ฉันนอนแล้วพอไอ้นั่นมาปุ๊บก็เลยมาย้ายอยู่ข้างสองมันกันแต่อยู่ห้องข้างล่างที่เด็กนอน
แล้วก็ย้ายขึ้นมา
ก็เลยย้ายขึ้นมาบังเอิญฝัน ว่าเราไม่ควรนอนทับท่าน ก็เลยเอ้ยอย่างนั้นไม่ได้แล้วก็เลยย้ายขึ้นมาอยู่ตรงนี้ถาวรเลย
ผมดูห้องข้างหลัง